วันนี้นะคะเราก็อยู่ในเกม Roblox Map Brookhaven ในโทรศัพท์นะคะ อันนี้เรา cast ในโทรศัพท์นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเอาคอมนะ เพราะว่าวันนี้เราก็ลงไปแล้วนะคะ ก็คือเป็นคอมเนาะ อันนี้เราก็จะ cast เกมในโทรศัพท์บ้างนะคะ วันนี้จะพามาดูอัปเดตใหม่กันค่ะ เอ้ย คลิปที่เราลงไปอ่ะก็คือรีวิวไปแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะมาสร้างบ้านอันอื่นนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าห่วงห้ามนิดหน่อยเนาะปะห่วงห้ามคือเราต้องล็อกบ้านนะคะ ถ้าเรายังไม่เปิดละอันน่ะร้านไอติมเบเกอรี่แล้วก็ร้านพิซซ่านะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนเปลี่ยนสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะคะ คนที่รู้แล้วเนี่ยก็คือบายค่ะ คนเลย เดี๋ยวตัดไปตอนถึงหมู่บ้านเนาะ ถึงแล้วค่ะทุกคน เพิ่งถึงสดๆเรียมๆ โอเคไปจองบ้านกันค่ะ ทำไมเราต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยเนี่ย โอเค นี่จองบ้านในโทรศัพท์เนี่ยก็คือจะเห็นได้ชัดกว่านะคะ ว่าอันไหนหลอกไม่หลอก ที่เราจะมาสร้างวันนี้นะคะ ก็คือ นี่เลย ทุกคนเห็นปะก็กดไปเลยเนาะ กด กด โอเค เรียบร้อยเนี่ยเราก็จะมาตกแต่งบ้านก่อน เอ้ยไม่ใช่ นี่เลย นี่เลยมันก็ นี่เลยคือแบบเข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นเบเกอรี่โดนัทนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปตรงเนี้ย ตรงที่มีอันเนี้ย wash hand ใช่ไหม ตรงเนี้ยมันก็จะมีคำอยู่เป็นเบเกอรี่ไอศครีมพิซซ่านะคะ เราก็จะลองเอาไอศครีม นี่ก็จะมีเป็นลูกโป่งด้วย นี่เลยก็จะมีหลายรสนะคะ แล้วก็พิซซ่านะคะ นี่เลยกดพิซซ่า นี่ โอเค นี่ คือเราจะมาขายไอศครีมก่อนเนาะทุกคน โอเค แล้วก็เขียนบ้านแป๊บหนึ่งนะตรงนี้ เห็นไหมชวบนี่ โอ้ย คือวงมั่วมากเธอ ตัดแป๊บ อู้ใครระเบิด โอเค เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะ มา เปิดร้านกัน โอเค เราจะไม่ล็อกนะคะ เพราะว่านี่เลย เราข้ามไอศครีม นี่เลย มันเป็นไอศครีม คือในโทรศัพท์เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยชัดนะคะทุกคน Show made creating card นี่เลย ขายขนมด้วยนะทุกคน แล้วก็มีแก้วน้ำ แล้วก็มีเป็นเค้กหรือเปล่า อันนี้เราสามารถอบได้นะคะ เหมือนเตาผิงนั่นแหละ มันจะทำให้ไฟไหม้ด้วยนะคะทุกคน มา ข้างบนใครเห็นแล้ว ใครทำแล้ว ใครอันนี้ก็คือแบบว่าไม่ต้องดู เอ้ยไม่ใช่ ดูไปเถอะ ขายอะไรดียังไม่รู้เลย นี่ ไม่มีลูกค้าเลยเหรอ เฮ้ยเฮลเฮลเฮล สวัสดีนาย ฉันขอเข้าบ้านนายได้ไหม อ้าว เขาปิดแล้วอ่ะ คือส่วนใหญ่นะเขาจะเล่นในคอมกันนะคะทุกคน เพราะว่า มองชัดกว่า แล้วก็ดีกว่าเยอะนะ นี่เลย บ้านหลังนี้ไม่มีความลับทุกคน เอ๊ะ หรือว่ามี ทุกคนใครรู้ความลับบ้านไหน ก็คอมเมนต์มาด้วยนะทุกคน อันนี้ก็คือลุคใหม่ของเราสวยไหม แต่ว่าเสื้อ คือผอมมากเลยฉันอะ อึ๊บ โอเค เราเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนสีบ้านด้วยนะคะทุกคนนี่เลย เปลี่ยนให้เป็นสีนี้ โอเค โอเคเรียบร้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค ขอเงียบแป๊บ อุ๊ย อะไรอ่ะ ดึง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  เฮ้ยเจอคนไทย อ้าวได้ได้ได้ เดี๋ยวเราพิมพ์คำว่าได้ ก็เดี๋ยวเพิ่งส่งนะ ได้ นี่เลยทุกคน แล้วก็จะอุ้มเขากัน โอเคเขาบอกขอบคุณ ก็ปิดช่องแชทไว้ก่อน นี่เลยเราจะพิมพ์ไปว่า เลือกธีมได้นะให้กินฟรี เค ทำไมคนไทยชอบเคเคทำไมไม่ขาวะ นี่ไงทุกคน คือแบบต้องมาใกล้ๆถึงจะชัดอะว่าซ่าน เอ๋ เจอคนฝรั่งแฮะ เขาคือไทยหรือฝรั่ง I don't know เดี๋ยวจะพิมพ์ไปว่าหิวไหม โอเคหิวไหม บอกหิวไหม หิวไหม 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 ไม่ แล้วก็จะตอบเค คือถ้าเรากดแบนนี่คือตายเลยนะ อุ๊ย ขอโทษ ขอลงไปรับลูกค้าแป๊บ มีป้า มีป้า ลูกค้าป้า อุ๊ย ตกใจนึกว่าระเบิด เงินนะคะ โอเค นี่ไง เงินเรียบร้อยแล้ว อ่ะ แล้วเขาซื้อหรือยังนี่ ซื้อยัง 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 อ้าว ตกใจหมด เลย จริงๆ จะพังทำไมอ่ะ ใครวางระเบิดเดี๋ยวก่อน บ้านเราไม่มีนะ ตู้เซฟอ่ะ คือเมื่อกี้อะไร คืออะไรนี่ เดม What the กสมิเลเอเต นั่ง เคย กด K K เรื่อยๆแล้วก็เลย แล้วก็เลย แล้วก็เลยเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ไปไหนมาอ่ะ ฟรี ฟรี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 ด้วย แนะนำ ก็คือบับเบิ้ลกัมนะ อะไรอ่ะเข้าไปในห้องไปอ้าย กันดีกว่าไหมอ้ายทุกคนอย่าอ่านไม่ให้อ่านแล้ว ทำไมหยิบไม่ได้ อ๋อไม่ได้วางของ ชุบ คืออินเตอร์ช้ามากเธอ อะไรปะ ฟีเดอร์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  ฟีเดอร์ฟีเดอร์ ฟรี คนนี้เคยเอ้ยคือแบบอะไรฟ้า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  Oh my god. โอเค ทุกคนคือเราไม่ได้พูดเลยเลย ว้าย อะไรถล่มนี่ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนมาเป็น ร้านพิซซ่านะคะ นี่มีโค้กแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาออกก่อนเอาออกยังไงอ๋อนี่ไง คือเราเพิ่งมาเล่นในโทรศัพท์นะ เชฟ โอ้ยขำ อุ้ยเสียงอะไรนักหนานี่ Welcome to ร้าน พิซซ่าเขียนยังไงทุกคน เออช่างเถอะ แล้วเขามาเล่นบอลอะไรหน้าบ้านแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาดูซีรีส์ใหม่นะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ อย่าลืมติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็ไลค์ให้ด้วยนะบ๊ายบาย